นี่คือ บี ที เอส ช่องนนทรีครับพี่น้อง ด้านนี้ก็เป็น King Power มหานครครับ สูงสูงครับ King Power มหานครนะครับ ด้านขวามือครับ โอ้โห ตรงหน้าก็คือสาทรสแควร์นะครับ ตึกบ้าใหญ่ครับพี่น้องนี่ครับ งามเด้เนาะกรุงเทพมหานครครับ เมืองหลวงของไทยนะครับ ด้านเตอร์ก็ไร้สายไฟไร้สายสื่อสารครับพี่น้องนี่ครับ ด้านพูนก็เป็นงาช้างครับ เป็นงาช้างสีขาวครับ โอ้โห สวยจริงๆครับ มุมนี้แค่ฮามาไทยฮูปก็ถือว่าคุ้มค่าพี่น้องนี่ครับ สวยจริงๆนะครับบ่าวนัทไม่ได้อวยนะครับนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นงาช้างสีขาวครับ อ๋อ สี่แยกนี้คือแยกสาทรนราธิวาสครับ แยกสาทรนราธิวาสนะครับ สวยสวยครับพี่น้อง ตึกสูงรับฟ้าครับนี่ครับ ด้านซ้ายมือก็เป็นทางเสริมครับ เป็นทางเสริมมาจาก บี ที เอส ช่องนนทรีครับ ด้านพูนครับ ไป บี ที เอส ช่องนนทรีครับ แต่ด้านนี้ก็คือแลนด์มาร์กนะครับ เป็นงาช้างครับ เป็นงาช้างสีขาวครับ แต่ถ้าช่วงค่ำเพิ่นก็จะเปิดไฟครับ แล้วก็จะมีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติเพิ่นก็จะมา ถ่ายรูปนะครับ นี่พี่น้องนี่ครับ เป็นงาช้างสีขาวนะครับ หรือว่าสีขาวครับ โอ้โห นี่ครับ สับเพิงเนาะพี่น้องนะครับ ฉากหลังก็เป็นตึกสูงครับ อยู่ซ้ายขวาครับ แต่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนครับ ท้องฟ้าก็มืดครึ้มเนาะนี่ครับ ใครเนาะช่างออกแบบเนาะ ตอนนี้เมืองไทยก็ เต็มไปด้วยแลนด์มาร์คครับ ทั้งที่ซอยประตูนกยูงครับ แล้วก็หน้าห้าง เอ็ม บี เค ครับเอ ด้านนี้คืออะไรด้านนี้ด้านนี้บ่าวนัทก็ยังไม่เคยมาชม น่าจะสวยงามครับพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นทางลงครับอ๋อ ด้านนี้เป็น สาทรสแควร์ เคยมาแล้วครับโอ้โห สวยจริงๆนี่พี่น้องนะครับ สาทรสแควร์ร้านกาแฟชื่อดังครับ สตาร์บัคครับ นี่ครับพี่น้อง ด้านนี้กะ เป็นรูปทรงต้นคริสต์มาสเนาะนี่ครับ แต่ตึกนี้ขายรวงข้าวครับขายต้นข้าวพี่น้องนี่ครับ ใครเนาะช่างออกแบบเนาะ โอ้โหสวยจริงๆ เอาต่อไปจะขอพาพี่น้องไปชม แลนด์มาร์กเนาะ ก็คือ สวนลอยฟ้าครับ แล้วค่อยไปย่างนันเตอร์ครับแล้วก็ไปที่หน้าตึกคิงพาวเวอร์มหานครครับนี่มาถึงเพิ่นก็มาถ่ายรูปครับ สวยสวยครับพี่น้องนี่ครับ งาช้างนี่ครับ แต่ด้านพูดครับเป็นสวนลอยฟ้าครับ สวนลอยฟ้า ช่องนนทรีนะครับ มองนี้กะคิดว่าเป็นเฟสหนึ่งเนาะพี่น้อง คงใช่นะครับ ถ้าตรงไปพูดกับเป็น บี อาร์ ที ครับรถเมล์ด่วนพิเศษครับ รถเมล์ เปิดบริการใหม่ครับไซส์ฟรีนะครับสวยๆครับ ซึ่งคลิปก่อนผมก็ได้พา เอฟ ซี ไปลองนั่งเบิ่งเนาะ รถเมล์ด่วนพิเศษ บี อาร์ ที ของกรุงเทพมหานครนะครับ นี่ ตึกนี้ก็สวยสวย เปิด พี่น้องเอ้ยเบิ่งนะครับนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นฝรั่งครับ อือหือมุมนี้น่ามาถ่ายรูปจริงๆครับ ด้านซ้ายก็เป็นตึกต้นข้าวครับเป็นรวงข้าวเนาะเป็นต้นข้าวครับ นี่ครับ ด้านขวาก็สวยงามครับ อืมสวยจริงๆ แต่ด้านนี้คือไฮไลท์นะครับด้านนี้ครับ
ทางไปยังรถโดยสารขสมกสายหนึ่งห้าจะมองท่าพระบางลำพูและสายหกแปดบางลำพูแส่
นี พี่น้องนี่ครับ
ได้ที่สถานีปลาย
โอ้โห งามเด้ครับ ว้าวว้าวว้าวนี่ครับพี่น้อง สวยสวยครับ นี่คือสวนลอยฟ้านะครับ อือหือ สวนลอยฟ้านี่ก็น่ามาเที่ยวชมน่ามาหาถ่ายรูปครับ แต่ถ้าช่วงค่ำคนก็จะเต็มครับเพิ่นก็จะมาชมวิวเนาะลมเย็นจอยๆครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ สวนลอยฟ้าอยู่ที่ช่องนนทรีนะครับ ตรงนี้ก็เปิดให้มาชมฟรีนะครับ ถ้าผู้ว่างนะครับหลังเลิกงานเนาะหลังเลิกงานช่วงค่ำนะครับก็ มาย่างออกกำลังกายมาหาถ่ายรูปนะครับ พาแฟนมาหาถ่ายรูปครับ หรือว่าจะมาขอแต่งงานก็ได้ครับกลางกรุงเทพมหานครเนาะ แต่งงานกันไหมครับ มา คุกเข่าสวมแหวนนะพี่น้อง คิดว่าจะได้ภาพที่โรแมนติกมากครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็ไหลสายไฟครับ ไหลสายไฟไหลสายสื่อสารก็เป็นทางเท้าใหม่พี่น้องครับสวยสวยครับนี่ครับ ตอนนี้กรุงเทพมหานครก็เต็มไปด้วยต้นไม้นะครับ นี่ครับ เขียวขจีครับ เข้าเร็วไปทั้งเลิกกา เย็นตาเนาะ เย็นตาสุขเจอสุขใจครับนี่ครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ นี่ ด้านนี้คือไฮไลท์นะครับ ด้านซ้ายมือก็เป็นราวกันตกครับ ลงไปปูนครับ แต่ตอนที่ถ่ายคลิปนี้ก็เป็นเวลาเถงตรงเนาะมันฮ้อนครับมันฮ้อนกันเลยวันนี้ก็ไม่มีคนมานะครับแต่ถ้าสัก บ่ายสี่ไปห้านะครับ ก็จะมีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติเพื่อนก็จะมาหาถ่ายรูปแล้วก็มาพักผ่อนนะครับ บางคนก็มาย่างออกกำลังกายครับ แต่ตอนนี้ร้อนแน่สักหน่อยครับ มาทริปนี้ก็จะขอพาเที่ยวชมอย่างเต็มที่นะครับ เป็นทางเดิน ลงไปพูดครับเป็นสวนหย่อมเนาะพี่น้องนะครับ นี่ครับ สวยจริงๆครับ ถ้าช่วงค่ำเป็นเปิดไฟเนาะ ตามด้านข้างของราวกันตกนี้ก็จะเป็นสีสีครับ ด้านนี้ก็เป็นกล้องครับ กล้องเยอะจริงๆเมืองไทยกล้องรักษาความปลอดภัยครับ มาเที่ยวเมืองไทยก็มีแต่ความปลอดภัยนะครับ อ๋อ พี่น้องเอ้ยสับเด้ครับถ้าคลิปนี้พูดป้าก็ต้องขอโทษนะครับ บางครั้งมันก็อดไม่ได้เนาะ แต่การบรรยายก็หาสาระไม่ได้นะครับ ด้านนี้ก็กล้องครับพี่น้องครับ เป็นกล้องรักษาความปลอดภัยครับ มาเที่ยวเมืองไทยรับรองปลอดภัยครับ ของหายก็ได้คืนนะครับ อือหือสวยจริงๆสวยจับเจอสวยจับใจนะพี่น้องนะครับ เหล็กทั้งนั้นครับเป็นราวกันตกครับนะครับ ด้านนี้ก็สวยงามพี่น้อง โอ้โหนี่ครับ สับเด้ครับ เป็นต้นข้าวแล้วก็ King Power มหานครเจ้าของเลสเตอร์ซิตี้เนาะ แต่ปีนี้ก็ย่ำแย่หน่อยครับ เปิดฤดูกาลใหม่เนาะตอนนี้ก็มีทั้งแพ้ทั้งเสมอครับเลสเตอร์นะครับแต่ก็ขอเอาใจช่วยนะครับ จากแฟนปืนใหญ่ครับ โอ้โห สวยจริงๆร่มรื่นด้านซ้ายมือก็เป็นต้นไม้ครับ เอออันนี้ต้นอะไร เบื้องใบแล้วคล้ายต้นไทรเนาะนี่ครับคล้ายต้นไทรแต่ก็ไม่มั่นใจนะครับ มาตรงนี้ก็กล้องอีกแล้วพี่น้องนะครับกล้องสามตัวครับนี่ครับ สงสัยหน้าตาของบรัสนี้ ต้องอยู่ในกล้องของทางการไทยเต็มไปหมดนะครับ ด้านนี้ก็เป็น มองห้ามทางเนาะนี่ครับก็มีทางมาลายครับทางมาลายครับ ก็ถือว่ามีความปลอดภัยเนาะ โอ้โห ร่มรื่นจริงๆ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะเป็นตอนเที่ยงนะครับ แต่มีโขดหินครับ มีโขดหินมองนั่งพักผ่อนครับด้านพ้นก็เป็นสะพานลอยครับ เป็นสะพานลอยเนาะ มาคลิปนี้เนาะ จะขอพามาชมมุมนี้ครับ ขึ้นไปที่สะพานลอยแล้วก็ จะถ่าย ภาพไปทางด้านงาสาง ว่าจะเป็นนั่นเลยครับ น้ำก็ไม่ดำครับน้ำก็เป็นสีธรรมชาติครับ เป็นสีขุ่นๆเหมือนแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เอออันนี้คืออะไรอันนี้ เอาไว้ทำอะไร เอออันนี้ก็ไม่มั่นใจเนาะ เอออันนี้คืออะไรเนาะครับ แล้วสร้างไว้ทำอะไร แต่วันนี้น้ำในคลองก็ไม่เยอะ หรือว่าอาจจะพร่องน้ำเนาะ พร่องน้ำรองรับ น้ำจากภาคเหนือนะครับ ตามคลองก็เริ่มพร่องน้ำเนาะ เริ่มระบายน้ำออกนะครับ โอ้โห สวยจริงๆด้านหน้าก็คือสะพานลอยนะครับ เมืองไทยก็มีสะพานลอยมาเกือบร้อยปีเนาะ ถือว่าเป็นต้นแบบของเมืองแห่งสะพานลอยครับ ทางขึ้นเพิ่นกับแต้มสีครับ ก็แบ่งเป็นซ้ายขวาเนาะ ขวาขึ้นซ้ายลงครับ ขึ้นมาแล้วครับพี่น้องนี่ครับ งามเด้ครับโอ้โห สวยจริงๆว้าว ป๊าด น่ามาเที่ยวชมจริงๆด้านพูนก็เป็นร้านอาหารครับ ด้านตรงข้ามครับ ด้านนี้ก็เป็นคิดว่าเป็นคอนโดเนาะ อือหือ เมื่อกรุงเทพมหานครไร้สายไฟนี้สร้างสวยงามซะเหลือเกินครับพี่น้องนะครับ ไม่มีสายไฟเลยนะครับ ไร้สายสื่อสารเนาะ ด้านนี้ เอ่อ อ่านว่าอะไรเอ่ย เดอะ เดอะวินโลครับ คิดว่าเป็นโรงแรมครับเดอะวินโล ด้านนี้ก็เป็นต้นไม้ครับเป็นพื้นที่สีเขียวครับพี่น้องครับ สับเพิงนะครับ ด้านเตอร์ก็มีเซเว่นครับ อือหือ แต่ตึกนี้ใหญ่โตมโหฬารจริงๆครับก็เต็มไปด้วยกระจกเนาะนะครับ สูงจอยเลยครับ สูงใหญ่จริงๆนี่ครับ เดี๋ยวพามาชมด้านนี้เนาะ ด้านนี้ตรงข้ามก็เป็นคลินิก เอลิสตาครับ โบท็อกฟิลเลอร์เลเซอร์ร้อยไหมหน้าใส ขอเชิญนะครับขอเชิญมาใช้บริการครับ คลินิกเอลิสตาครับ ด้านเตอร์ก็มีร้านกาแฟครับ ร้านกาแฟนะครับ ดีคอฟฟี่ครับ โอ้โห เป็นทรงไทยอันนี้ร้านสยามแซ่บครับ ปฏิโท งามจริงๆ และก็มีความรุ่งเรืองครับ ตรงนี้ก็เป็นบัสเลนครับเป็นบัสเลนของ บี อาร์ ที รถเมล์ด่วนพิเศษนะครับ เริ่มต้นจากสาทรไปที่ปลายทางราชพฤกษ์ครับพี่น้องราชพฤกษ์หรือว่าราชพฤกษ์บ่ครับ พฤกษ์เนาะ จากสาทรไปที่ราชพฤกษ์ครับ ตรงหน้าก็เป็นต้นไม้พี่น้องนะครับโอ้ยน้องพี่น้อง ลมลื่นเด้ครับชอบจริงๆครับต้นไม้นี่ครับ เข้าเร็วไปทั้งเลิกกะ เย็นตาเย็นเจอครับ เอา บัดนี้กะสิขอพาไปที่ ท่าง่าช้างแล้วก็ ไป ชมความ รุ่งเรืองด้านหน้าตึก King Power มหานครเนาะ นี่ครับด้านนี้เป็นสยามซีฟู้ดนะครับก็ขอเชิญนะครับขอเชิญมากินข้าวเนาะนี่ครับ อาหารทะเลครับสยามซีฟู้ดครับ ย่างมาจาก บี ที เอส ช่องนนทรีก็น่าจะไม่เกินเออ น่าจะไม่เกินสามร้อยเมตรครับ ก็มาเจอ สยามซีฟู้ดครับ แล้วก็ชาตามือครับ ร้านขนมไทยครับหรือว่าตรงนี้ก็เป็นม่องชมวิวครับพี่น้องครับ ด้านนี้ก็เป็นโขดหินครับ โอ้โห สวยจริงๆบ่าวนัดไม่ได้อวยนะครับ หลายคนก็ว่าอวยเนาะ หรือว่าอวยบ่ครับ แต่คนถ่ายคลิปก็ไม่ได้อวยนะครับ พูดจากใจจริงนะครับ มุมนี้ถ้าใครพาแฟนมานะครับพี่น้องนี่ครับ จะโรแมนติกมากครับนี่ครับ ถ้าใครเข้าใหม่ปลามันเนาะหรือว่าเพิ่งจีบกันนะครับนี่ครับ โอ้โห ตรงนี้หลบมุมจริงๆครับน่ามาจูจีกันนะพี่น้อง น่ามาบอกรักเนาะนี่ครับนี่ครับ โอ้โหสวยจริงๆครับ เอา อย่างต่อเนาะ เริ่มเบาไหลครับกับมันดีเจอนะพี่น้อง มาถ่ายคลิปเมืองไทยเนาะมาถ่ายคลิปเมืองลงไทยมันก็ดีเจอมันก็ซุกเจอครับ ถ้าเว้าไหลก็ต้องกราบขอโทษนะครับ แต่กันเว้ากันจากกันไร้สาระครับ หาสาระไม่ได้นะครับ ถ้าเพ้อหรือว่าใครเข้ามารับชมคลิปของมานัทก็ ให้มาหาความบันเทิงนะครับ ห้ามมาหาสาระเด้อครับ แต่ก็มีแรงเจอแรงใจจากคุณพ่อคุณแม่เนาะคุณตาคุณยาย เอฟ ซี ครับ เพิ่นก็เข้ามารับชมอย่างมากมายครับ เริ่มหอบครับ <laughs> บ๊อบหลายเริ่มหอบครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ อ๋อ ด้านนี้เป็นบันไดครับ อันนี้ก็เป็นด้านวีลแชร์เนาะ ด้านนี้ถ้าวีลแชร์ก็ สามารถมาเที่ยวชมได้ครับ ร่มรื่นจริงๆเป็นผู้สาวครับ เป็นสาวมาย่างกินกาแฟครับ เบื้องหน้าตาเพื่อนกะขายสาวลาวเนาะ ด้านนี้ก็เป็น Bank of China ด้านขวามือ Bank of China ครับ ก็ขอย้ำอีกทีนะครับ เอ ฟ ซี อาจจะสงสัยว่าในคลิปทำไมไม่มีคนมาเที่ยวเนาะ ก็เพราะว่าตอนนี้มันเป็นตอนเที่ยงครับมันหอนพี่น้อง มันหอนหลายครับ แต่คนกาซิมาสอง บ่ายสามกว่าๆนะครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นผู้สาวครับ เริ่มมากันแล้วเนาะ นี่ครับ ด้านนี้คือ บี อาร์ ที นะครับรถเมล์โดยพิเศษครับ สาทรราชพฤกษ์ครับพี่น้องนี่ครับ ก็ใช้ฟรีนะครับ รถเมล์ใช้ฟรีครับแอร์เย็นเจี๊ยบครับ นี่ผู้สาว เบื้องแล้วก็คล้ายสาวลาวเนาะ ก็คิดว่าคงใช่นะครับ คิดว่าเป็นยูทูบเบอร์จากเมืองลาวเนาะเป็นสาวลาวเพื่อกลับมาถ่ายคลิปครับ เอาบัตรนี้กา นี่พี่น้อง บี ที เอส ครับโอ้โห มุมนี้สวยจริงๆครับนี่ บี ที เอส สองขบวนสวนทางกันครับ นี่ครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห งามเด้ครับ ตอนนี้เมืองไทยก็กำลังสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงเนาะ รถไฟรางคู่รถไฟความเร็วสูงครับ ไม่เกินปีเจ็ดสิบครับก็จะได้ใช้บริการนะครับ รถไฟความเร็วสูงของไทยครับ คนไทยสร้างเองนะครับ
เพื่อความสะดวกในการเชื่อมต่อ
นี่ผู้สาวครับ
ผู้โดยสารสามารถ
คนเริ่มมากันแล้วเนาะพี่น้อง เริ่มมาถ่ายรูปครับ กับงาช้างสีขาวครับสวยสวย โอ้โห ตอนนี้ก็ใช้เวลา ไปแล้วเกือบยี่สิบนาทีครับ ก็อย่าหาว่าถ่วงเวลานะครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นทางลงครับ ถ้าตรงไปพ้นก็เป็นทางเสริมหรือว่าสกายวอล์กเป็นทางย้างไปหา บี ที เอส ช่องนนทรีครับ แต่ทางนี้ก็เป็นทางลงครับ เป็นทางลงไปทางตึก สาทรสแควร์ ก็มีร้านกาแฟชื่อดังเนาะ สตาร์บัคครับ หน้าร้านก็ขายต้นคริสต์มาสนะครับ เป็นโดมแก้วครับโดมแก้วเหมือนต้นคริสต์มาสนะครับ นี่พี่น้องครับ สาทรสแควร์ครับ สวยสวยครับ อือหือด้านเตอร์ก็ไร้สายไฟครับพี่น้องนี่ครับ เอ ด้านนี้มีตัว ดับเบิลยู ครับ คืออะไรเนาะครับ ตรงหน้ามีตัว ดับเบิลยู ก็คิดว่าคงเป็นโรงแรมนะพี่น้องด้านพูดครับ คิดว่าคงเป็นโรงแรม ดับเบิลยู ครับ แต่นี้คือสาทรสแควร์นะครับ ด้านนี้ก็เป็นทางลงครับ ก็เป็นบันไดเนาะ หรือว่า stair เนาะ บันไดก็คือ stair ครับ ลงมาแล้วตรงนี้ก็เป็นมองจอดรถจักรยานครับ เป็นรถสีเขียวๆ เอออันนี้ใช้ฟรีไหมครับ หรือว่าเสียตังค์ มาขออ่านป้ายแป๊บครับ เป็นรถสีเขียวเป็นรถไฟฟ้าเนาะพี่น้องนี่ครับ เออ ของกรุงเทพมหานคร Bike Station วิธีใช้บริการโหลดแอปครับ เอ๊ะไม่มั่นใจเนาะ คิดว่าน่าจะฟรี หรือว่าเสียตังค์หรอครับ ก็ไม่มั่นใจนะครับ ด้านนี้ก็เป็นที่ล็อกจักรยานครับ เป็นที่ล็อกจักรยานครับพี่น้องครับ นี่ครับ เป็นของกรุงเทพมหานครนะครับ เป็นรถไฟฟ้าเนาะ แต่ด้านนี้สวยสวยครับ ร้านกาแฟชื่อดังสตาร์บัคครับ ด้านนี้ก็เป็นทางยางครับเป็นทางยางไปตึกคิงพาวเวอร์มหานครครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเข้า ตึกสาทรสแควร์ครับด้านนี้นี่ครับ ด้านหน้าก็มีสายลมเนาะหรือว่าโฟครับ เป็นสายลมครับหรือว่าโฟนะครับ ด้านพูนก็เป็น ทางเสริม มาจาก บี ที เอส ครับเข้าไปที่ ตึกสาทรสแควร์ครับ ด้านเตอร์ก็เป็นก้อนหินเป็นรูปหัวใจครับ เป็นหัวใจสีขาวครับ โอ้โห เอ๊ะ แล้วทำไมมีทั้งธงชาติไทยและก็ธงชาติอะไรเอ่ย สี ดำ เหลืองแดงครับ แต่ตรงกลางธงชาติไทย แต่ขวามือคือธงชาติอะไรเอ่ยก็ไม่รู้เนาะพี่น้อง นี่ครับ อือหือสวยจริงๆ ไปต่อเนาะ ไปถึงหน้าตึก King Power มหานครแล้วก็จะได้ก้าวล่าครับ ด้านนี้ก็เป็นลิฟต์ครับลิฟต์ขึ้นไปที่ บี ที เอส ครับ นี่เป็นสาวน้อยฝรั่งมากระเพาะครับ ด้านล่างก็เป็นพี่วินมอเตอร์ไซค์ครับ มาใช้บริการได้นะครับอยู่ที่ด้านเตอร์ของ บี ที เอส ช่องนนทรีครับ ด้านตรงหน้าก็เป็น บี ที เอส ช่องนนทรีครับ ใหญ่โตมโหฬารนะพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้ก็กล่องครับมีอยู่สี่ตัวครับเยอะจริงๆครับ มาถึงแล้วครับ ว้าว สวยสวยครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีชาวต่างชาติมาแล้วครับ นี้เป็นตอนเที่ยงนะครับตอนเที่ยงชาวต่างชาติก็มาเนาะนี่ครับ นี่ครับ มาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บครับ แต่ด้านนี้คือตึก King Power มหานครครับ สูงสูงครับพี่น้อง สูงจ่อยเลยเนาะนี่ครับ โอ้โห ทั้งสูงทั้งสวยเนาะพี่น้องนี่ครับ รูปทรงสวยงามครับนี่ครับ รูปทรงแบบเบาแหว่งเนาะนี่ครับ รูปทรงคล้ายปวกกัดนะครับ นี่ครับ แบบปวกแทะนะครับพี่น้องนี่ครับ แบบเบาแหว่งนะครับ เก๋ไก่เนาะ ด้านนี้ก็เป็นรถสปอร์ตรถหรูครับ ด้านตรงหน้าก็เป็นช้างเอราวัณครับ แล้วก็ทางเข้าเป็นทางเข้าไปชมตึก King Power มหานคร ชมภาพมุมสูงครับพี่น้อง ราคา หนึ่งพันแปดสิบ บาทนะครับก็ขอเชิญนะครับ ขอเชิญมาเที่ยวเนาะแล้วก็ขึ้นไปชมวิวครับ นี่ครับช้างเอราวัณครับพี่น้องครับ สวยสวยครับ หลายเสียนเนาะนี่ครับ นับเสียนแทบไม่ได้นะครับ ช้างเอราวัณ King Power มหานครครับเจ้าของเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ด้านนี้ก็เป็นพวกดอกไม้ครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าดอกอะไรเนาะพี่น้องนี่ครับ เป็นดอกไม้ครับสวยสวย King Power มหานคร โอเคนะพี่น้องคลิปนี้ก็ไม่มีสาระมากมายนะครับกับเพียงแค่พาพี่น้องมา สมความรุ่งเรืองครับ ถ้าผู้วางก็ต้องขอเชิญเนอะครับขอเชิญมาเที่ยวย่านนี้ครับ ย่านสาทรสองนนทรีเนาะแล้วก็ขอเชิญมาเที่ยวชมความงามแล้วก็ขึ้นไปชมวิวอยู่ที่ตึก King Power มหานครนะครับ แต่ถ้าตรงไปพูนก็เป็นทางยางไปส้ม สวนคลองช่องนนทรีเฟสสองครับตรงไปนะครับ ไม่เกินสามร้อยเมตรครับ เอาบัดนี้กา ต้องขอตัวนะครับ จะไปที่ บี ที เอส ช่องนนทรีครับ คลิปนี้กาต้องขอครับเจอเด้อที่เข้ามาครับส้มครับ ถ้าผู้เลอสอบเจอสอบใจกา ขอฝากไลค์ฝากแซ่ครับเพื่อเป็นแห่งเจอแห่งใจ ในการไปหาถ่ายคลิปเนาะ หรือว่าถ้า เอฟ ซี จะมีน้ำใจก็ขอช่วยส่ง Super Thanks มาให้ด้วยนะครับพอเป็นค่าอาหารค่ารถไฟฟ้าเนาะ ในการไปหาถ่ายคลิปนะครับพี่น้อง งามเด้ครับ King Power มหานครนี่ครับ โอ้โห สวยจริงๆ เมืองไร้สายไฟนะครับ เมืองไร้สายไฟเมืองไร้ขยะครับ กรุงเทพมหานครนี่ครับ โอ้โห มุมนี้ก็สวยงามครับพี่น้องนี่ครับ ถ้าตรงไปก็ ไป สวนคลองช่องนนทรีเฟสสองนะครับ ก็ขอเชิญนะครับขอเชิญไปหาชมวิวเนาะ มาหาชมความงามครับ เป็นทางขึ้นครับพี่น้องครับ โอ้ยเนาะ กล่าวลาแล้วก็ปิดคลิปไปลงครับ <laughs> อย่าหาว่าถ่วงเวลาเด้อครับ เพราะว่ามาแล้วก็สุขเจอสุขใจครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะพี่น้องครับ นี่คือเมืองไทยนะครับนี่คือกรุงเทพมหานครนะครับนี่ครับ อือหือ สวยจริงๆครับนี่ครับ ด้านซ้ายด้านขวาไม่มีสายไฟนะครับ โอเคนะพี่น้องคลิปเริ่มยาวแล้วเนาะ เจอกันคลิปหน้านะครับสบายดีเด้อสวัสดีครับบ๊ายบาย